นิทานเรื่อง ลูกไก่สามพี่น้อง ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีลูกไก่สามตัวเป็นพี่น้องกัน มีจิ๊บ จุ๊บ และเจี๊ยบ แม่ไก่คอยสอนลูกไก่เสมอว่า
ลูกเอ๋ย อย่าออกห่างไกลจากแม่ไปนัก จะเกิดอันตรายเอานะ
อยู่มาวันหนึ่ง ลูกไก่เห็นแม่ไก่หลับอยู่ ลูกไก่ทั้งสามจึงหนีไปหาอาหารกินเองในป่าลึก ระหว่างทางที่ลูกไก่ทั้งสามเดินหาอาหารอยู่นั้น เจี๊ยบ ลูกไก่ตัวเล็กก็โดนเถาวัลย์พันขาจนไม่สามารถเดินต่อไปได้ ช่วยด้วยช่วยด้วยน้องโดนเถาวัลย์พันขา เฮ้ยพี่เจี๊ยบเราจะทำยังไงกันดี จุ๊บลูกไก่ตัวที่สองก็ได้หันไปถามพี่ตัวเองอย่างกลัวๆใจเย็นๆนะน้อง เรามาช่วยจิกเถาวัลย์ให้ขาดกันเถอะ ลูกไก่ทั้งสามช่วยกันจิกเถาวัลย์จนขาด จากนั้นลูกไก่ทั้งสามก็พากันเดินกลับบ้าน และเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในป่าให้แม่ไก่ฟัง
ลูกสัญญาว่าต่อไปจะไม่หนีไปเที่ยวเล่นในป่าลึกอีก
แม่ไก่โอบกอดลูกไก่และให้อภัยลูกไก่ทั้งสาม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สามารถทำให้เราปลอดภัยจากสิ่งต่างๆได้